ค่ะสวัสดีค่ะทุกท่าน คุณลูกค้าค่ะวันนี้จอมพาคุณลูกค้าเข้ามาดูต้นกระท้อนหรือสวนกระท้อนค่ะ ซึ่งต้นกระท้อนที่คุณลูกค้ามองเห็นนี้ เมื่อคุณลูกค้าเห็นใบก็จะทราบว่าไม่ใช่ต้นกระท้อนที่เรากินลูกทั่วๆไปค่ะ แต่เนื่องจากว่าจอมอัดคลิปลงสื่อไม่สามารถที่จะเอ่ยชื่อพันธุ์พืชตรงๆได้ เพราะว่าคลิปจะไม่ผ่านค่ะลูกค้าที่รักค่ะ จอมพาคุณลูกค้าเข้ามาดูที่ดินแนวสวนเกษตรค่ะ ที่ดินชุดนี้เป็นที่ดินสวนเกษตรใกล้เมืองค่ะ คุณลูกค้าค่ะ มีทั้งหมดณตอนนี้มีเพียงแค่ หก แปลงสุดท้าย ขนาดเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดจุดสี่ ตารางวา กระทั่งถึง สองร้อยสิบห้า ตารางวา ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ ห้าพัน บาท กระทั่งถึง หกพันห้าร้อย บาทต่อตารางวา ที่ดินชุดนี้คุณลูกค้าสดได้ผ่อนได้ ของเรากรณีผ่อนคุณลูกค้าสามารถผ่อนได้นานถึง ห้า ปี วางดาวเริ่มต้นเพียงแค่ ห้าหมื่น บาท ยืดหยุ่นเจรจาได้ ที่ดินของเราดีงามตรงที่ว่าหากเป็นกรณีผ่อน ช่วงระหว่างผ่อนเข้ามาใช้ประโยชน์บนแปลงที่ดินแบบนี้ได้ค่ะคุณลูกค้าค่ะ ช่วงระหว่างผ่อนเข้ามาขุดบ่อเลี้ยงปลาได้ ล้อมรั้วได้ ทำสวนผลไม้ได้ ปลูกพืชผักสวนครัวรั้วกินได้ หรือลงบ้านนอกดาวน์ได้เลยค่ะคุณลูกค้าค่ะ อย่างแปลงที่คุณลูกค้าเห็นนี่คือแปลง เอ หนึ่ง บี หนึ่ง คุณพี่เจ้าของก็คือเข้ามาใช้ประโยชน์บนแปลงที่ดิน มาลงพืชผักสวนครัวรั้วกินได้ แล้วก็มาลงต้นกระท้อนอย่างที่คุณลูกค้าเห็นนี้เลยค่ะ พิกัดเลียบคลองสิบหนองเสือ ซึ่งที่ดินโซนคลองสิบต้องเรียกว่าเป็นที่ดินทำเลดีมีอนาคต เนื่องจากว่าอยู่ในรัศมีการสร้างทางถนนวงแหวนรอบที่สาม คุณลูกค้าสามารถซื้อเก็บไว้ทำเป็นบ้านพักในยามเกษียณ ทำเป็นสวนเกษตร ซื้อเก็บไว้ให้ลูกให้หลาน ซื้อเป็นทรัพย์สินมรดกของครอบครัว หรือซื้อเก็บไว้เก็งกำไรก็ดีงามค่ะคุณลูกค้าค่ะ คุณลูกค้าสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือนัดหมายเข้าดูแปลงที่ดิน ศูนย์ หก สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด สี่ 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 เก้า ณ จอมบ้านสบายใจที่ดินแนวสวนเกษตรเลียบคลองสิบหนองเสือ ใกล้เส้นรังสิตนครนายก นัดหมายดูแปลงที่ดิน